สวัสดีสิครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้พี่ต้นน้อง
ตัง
ตังแม่นกจะพามาเล่นน้ำสีฟอง เราวันนี้แม่น้ำนี่เป็นน้ำสีอะไรลูก
มีน้ำเงินอย่างเดียว
อ่าสีน้ำเงินหรือสีบลูสามขวดนะคะ แม่เอาสีผสมลงไปในน้ำนี้แล้วก็เอาฟองใส่ลงไปแชมพู เพราะฉะนั้นแม่จะให้เด็กๆเขย่าก่อนมันเกิดฟองนี่ไง มีฟองแล้วอ่ะน้องตังเขย่าอันเล็ก
ขยับ
น้องตังเขย่าอันเล็ก เขย่าอันเล็กค่ะ วันนี้เราจะเล่นน้ำนี้เขย่าอ่ะ ให้เกิดฟองเขย่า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 ยัง
ขยับ
มีฟองแล้ว มีฟองแล้วเราจะเปิดใส่นี้นะคะ อ่ะต้นเปิดน้ำใส่นี้ลูก น้องตังมาเร็ว เปิดใส่นี้ลูก มันยังมีฟอง เปิดทีละขวดนะคะไม่ใส่ฟองมันยังไม่เยอะนะคะ เราต้องเขย่าให้มันเกิดฟองก่อน ฟองเต็มเลย ฟองมันจะอยู่ในขวดนะคะ โอ้ นี่ฟอง มีฟองไหม อืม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 
ไม่ของพี่ไม่ได้
มีฟองไหม
มีแล้ว
มีฟองแล้ว อ่ะ แม่แจกอุปกรณ์นี่ มีถ้วย คนละหนึ่งถ้วย อ่ะ พี่ต้น อันนี้ของพี่ต้นนะคะ
เอา แม่ เอาสลิงหน่อยได้ไหม
อาจจะลิงก์ อันนี้ของพี่ต้น
โอ้นี่อะไรนะ
อ่ะ แล้วก็มีอันนี้ใส่
ทำอะไรกันนะเนี่ย
อืม
โอ้ โอ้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 ขวดจะพอใส่เลย
อืมมีฟองไหมล่ะ
เป็นฟองไหมล่ะลูก เป็นฟองไหมล่ะ
แม่ว่ามีอันเดียว
มีฟองไหม อ่ะ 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 อย่างนี้ อย่างนี้ จะได้เห็น นี่พี่ต้นใส่นี่นะคะ อ่ะ
แม่มาออกอย่าง
อ่ะ น้องตานั่งตรงนี้แล้ว น้องตามานั่งตรงนี้ มาเล่นกับพี่ตรงนี้ อ่ะนะคะ เล่นฟองกันนะคะ สนุก อันนี้นี่ อันนี้ก็ได้เนี่ย อันนี้ ปุ๊ นี่
ว้า
นี่
อย่าให้พี่ไหนเลย
เอาอย่าจุ่มสิ เอาขึ้นมาสิ อย่าทำอย่างนั้น นี่ นี่ เป็นฟองนะคะ เป็นฟอง นี่ไง ใช่ไม่ใช่
แม่เบื่อแม่มาเบื่อ
นี่ แม่มันเปื้อนไม่เป็นไรครับ นี่ นี่ อ่ะน้อง นี่นะคะ นี่ ฟองเต็มเลย ใช่ไหมครับ แม่แม่ทำฟองให้ น้ำสีฟ้ามีฟองเต็มเลย
แม่อยู่โต๊ะ
เอามือตักฟองใส่สิเหมือนไอศครีมไหมเนี่ยเหมือนไอศครีมหิมะสีน้ำเงิน นี่อันนี้ก็ตักใส่ได้นี่ไง ปึ๊บนี่ไง โอ้ บังบังบังคนนี้บังบัง บังเพื่อนเพื่อนมานี่ เห็นไหมเห็นไหม เออมานะคะมามามาเล่นกันวันนี้พี่ต้น
ปิดอะไร
กับน้องฟังพาเล่นฟองมาแล้วเป็นฟองนี่เราทำนี่ได้ไงคะนี่ไงมือจับได้เลยนี่ไง เป็นไรนะเป็นเหมือนหิมะเลยลูก ใช่ไหมนี่ตังนี่
แม่มือเปื่อย
ไม่เป็นไร เอาใส่เลย อ่ะใครจะเล่นฟองใครครับนี่เห็นไหมฟองเต็มเลย ฟองเต็มเลยฟองเต็มเลย
ปิดอะไรกินด้วย
อ่ะ นี่พี่ต้นเอามือจับแล้วนะ อืม อ่ะให้เพื่อนดูหน่อยสิน้องต้นช่วยเพื่อนดูสิ นี่ไง นี่ไงคะฟองใช่ไหม นี่ช่วยเพื่อนดูนี้หน่อยสิฟองอ่ะพี่ต้นจับมาเออ อ่ะให้เพื่อนดูหน่อยสิ
นี่
นี่ฟอง เต็มเลยเอาแล้วแล้วฟองสีน้ำเงินด้วย สีบลูใช่ไหม
แม่เป็ดอะไร
อืม อืม
แม่เป็ด
อ่ะน้องดังจับฟองใส่
ใช่
ครับ
ได้แล้ว
เออเอานี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ เออ จุ่มน้ำดิจุ่มน้ำข้างล่างมันก็จะหมดไปจุ่มปึ๊บ อ่าเล่นฟองกันสนุกไหมครับ ฟองมันนิ่มไหมลูก
นี่
นิ่มนะคะนี่นะคะของเล่นสำหรับเด็กๆไม่ต้องอะไรมากมายแค่นี้ก็มีความสุขแล้วใช่ไหมครับ
นี่
ได้เล่นน้ำเต็มเลย ดูนะคะเด็กๆจะเล่นกันแล้วตอนนี้
บอก
สนุกไหมครับ
อาปุ
สนุกฟองมันเป็นสีอะไรเนี่ย
น้ำเงิน
สีน้ำเงินภาษาอังกฤษเขาว่าอะไรนะ
ปู
บลู
โตโต
เออแม่เอาแก้วให้ใบหนึ่งก็ได้ นี่นะคะ แก้วใบหนึ่ง
ไปกินอะไรกันเนี่ย
เล่นอะไรเอ่ย คุณยายทวดมาด้วย คุณยายทวดสงสัยว่าเด็กๆทำอะไรกันนะทำอะไรกันลูก
เป็นฟองสี
เล่นฟองสีกันครับทำไอศครีมใช่ไหม
ใช่
ไอศครีมไหม
โอ้เป็นฟอง
อย่าเอาน้ำ
โอ้ระวังเปื้อนนะลูกระวังเปื้อนตรงนี้ด้วย
นะนะ
หนาวนะคะอากาศหนาวเด็กๆก็เลยใส่เสื้อกันหนาวด้วย นี่ดูไอศครีมถ้วยนี้ของพี่ต้นนี่ นี่ไอศครีมของใครเอ่ย
ดูเป็นฟองหมด
ของพี่ต้น
เออพี่ต้น
แม่
ครับ
เขย่า
อ่ะเขย่า
โอ้เบือนหมด บ้านนั่นเนี่ยเอารถมาคืนอะไรเนี่ย
ดูนี่
บ้านไอ้ที่บ้าน
ดูนะคะสองพี่น้องเล่นกันใหญ่เลย
บ้านฝรั่งนะ
แค่นี้
แม่มือเปื้อน
อืม เพื่อนก็จุ่มได้เลยสิลูกไม่เห็นเป็นไรเลยเล่นมันก่อนแล้วค่อยล้าง เล่นก่อนแล้วค่อยล้างครั้งเดียวนะครับเล่นก่อนเล่นก่อน อ่าเด็กๆเล่นน้องดังก็เล่นดูดน้ำในนี้ก็ได้ลูกตัวนี้ก็ดูดได้นี่ตัวนี้ก็ดูดได้ นี่ ขยับมาเนี่ยให้เพื่อนดูหน่อย อุ้ยอุ
โอ้ย้ลมมัน
ยนั่นไงนั่นไง
เอา
แม่บอกให้ระวังไง
แม่เห็นบ่ ปวดเดี๋ยวแล้วพอแล้ว
ระวังไงคะต้องระวังด้วยเล่น
เปื้อนมือเปื้อนมือ
น้ำตาไม่เอา
เออนี่ฟองเต็มแล้วใช่ไหมคะ
ไป
เล่นกันสนุกสนานเลยนะคะเพลินเลยใช่ไหมลูก
อ้าว
แค่ฟองฟองมันนิ่มไหมลูกนิ่มไหม
แม่
ฟองมันนิ่มไหมคะ
นิ่ม
ฟองมันนิ่มนุ่มเลยใช่ไหมหอมไหม
หอม
แม่เอาแชมพูใส่นะคะทำฟองก็เลยมีกลิ่นหอม
เออ
นี่มันบริเดตเนาะเนี่ย
อืม นี่นะคะพี่ต้นโอ้ฟองมันนิ่มมากเลยโอ้ดูของน้องดังนี่โชว์ให้เพื่อนๆดูสิ
อยู่แสดงดู
นี่
เออ
เฮ้ฟองก็ยังเหลืออยู่ใช่ไหมลูกโอ้ดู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 โอ้โห
เบื่อ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะเล่นก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปล้างมือ เล่นกันให้สนุกกันเลอะเลยคราวนี้ น้ำฟองสีใช่ไหมโอ้เปื้อนแม่ด้วย
เอาเอา
อืมอืมอืม น้ำฟองสี อันเล่นกันให้สนุกเลยวันนี้เลอะกันเลย สองพี่น้องนะคะ
ไอ้
ฟอง
โอ้
ออกไหม
แม่แม่
จุ่มลงไปสิครับ จุ่ม จุ่มให้ถูกน้ำ นี่ไง เดี๋ยว นี่ไง อย่าสลัดสิ สลัดได้ไงนะ
แม่
อืม เล่นกันเพลินเลย เล่น อ่ะโอเค เล่นกันต่อนะครับ เล่นกันต่อไหม เล่นต่อไหม เล่นต่อไหมครับ เล่นไหมคุยกับแม่ก่อนสิ
เล่น
เล่น อ่ะ เราจะไปเล่นกันต่อ เล่นกันสนุกเพลินเลยบีบ บีบฝั่งนี้สิลูก นี่นี่นี่ เออ อย่างนี้ เออ บีบอย่างนี้ นี่มันก็จะวิ่งขึ้น นี่ไง บีบเป็นไหม นี่แม่บีบเป็น หนูบีบอย่างเงี้ย บีบก่อน บีบกดลงไปแล้วมันก็จะขึ้นมาเห็นไหม อืม อืม กดไว้ แล้วก็มาจุ่มน้ำ อืม กดไว้ มันลื่นใช่ไหม นี่ไง กดไว้อย่างเงี้ย กดตรงนี้ไว้ กดปุ๊บ แล้วก็จุ่มลงไป มันก็จะขึ้นมา แล้วก็ปึ๊บ กดไว้แล้วก็จุ่ม มันก็จะขึ้นมา ปล่อย เอาใหม่ อ่ะ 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 เล่นกันใหญ่ ถ้าไงขอให้น้องๆได้เล่นกันก่อนนะครับ อันนี้เล่นให้ดูเป็นน้ำผสมสี แล้วก็เอาแชมพูใส่ก็ทำเป็นฟองใช่ไหมครับ อ่ะ พี่ต้นบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บ๊ายบาย พี่ต้นจะเล่นกันต่อใช่ไหมครับ
บ๊ายบาย
ให้น้องๆได้เล่นกันต่อ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามช่อง The Story พี่ต้นไม้กับน้องมีตังนะคะ